เออกินเหลืออีกแล้วพวกนี้ เออ โอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยเลย วันนี้ทานอะไรดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับโบโบเนี่ยการรับประทานอาหารเราต้องนึกถึงคุณค่าสารอาหารเป็นหลักค่ะส่วนตัวโบโบแล้วเนี่ย
ครับ
โบโบชอบทานผักและผลไม้ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นการอุดหนุนสินค้าทางการเกษตรและยังช่วยสนับสนุนความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นเพื่อนำไทยสู่เวทีโลกค่ะ
มากับใครครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออโทษนะครับตกตกลงจะทานอะไรครับ
โบโบขอบอกเลยนะคะว่าความหิวเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แล้วความหิวเนี่ยเป็นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนค่ะปัจจุบันเนี่ยยังมีประชากรทั่วโลกที่ขาดแคลนทรัพยากรน้ำและอาหารเราต้องนึกถึงพวกเขาเหล่านั้น
ใช่ครับ
เพราะเด็กคือกำลังที่สำคัญของโลกค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไหว้ใครวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ่อจะสั่งอะไรทานครับ
ถ้าให้โบโบเลือกอาหารอย่างหนึ่งนะคะ
ต้องเลือกครับ
โบโบขอเลือกเป็นต้มยำกุ้งค่ะ
สรุปเอาไปว่าคุณจะเลือก
ต้มยำกุ้งเพราะว่าเป็นอาหารประจำชาติของคนไทยค่ะและสำหรับคนต่างชาติก็นิยมทานด้วยเพราะมีอาหารรสชาติกลมกล่อมและอร่อย
ครับ เออ
<laughs> แล้วมีเสน่ห์ของ
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่เวทีนางงามครับนี่มันคือร้านอาหารตามสั่งนะครับผม
เอาหนูก็ฝึกไง
เอาอะไรครับ
อ่ะอ่ะอ่ะผัดไทยผัดไทยก็ได้ค่ะเฮีย
ขอบคุณสำหรับคำตอบครับ
อ้าวนั่นคือของหนู
ยืมก่อนแป๊บหนึ่งมันเคลิ้ม
โอ
เออ้
อยากเป็นนางงาม ขอบคุณค่ะ
เออคุณครับ คุณ ผัดซีอิ๊วหมดครับ
เมื่อกี้หนูสั่งผัดไทย